ปลากดโลเท่าใดปลากดนี่บ่เคยกินจักเทื่อก็ได้
ซีบางที
เอาห้าพันลองเบิ่ง
โดย
สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องทุกคนนะทักทายสบายดีจากดอนโขงพี่น้อง ตลาดเช้าดอนโขง ที่เมืองโขงนั่นเองเนาะลาวไต้พี่น้อง ไปเบิ่งว่าตลาดเช้ามื้อนี้จะมีหยังได้เนาะขายเนาะ เลาะเบิ่งแป๊บหนึ่งพี่น้อง มีปลาเนาะพี่น้องเนาะมีปลาแน่นอน ปลาลาด ปลากด ปลากดโลเท่าไดปลากดนี่
โลเจ็ดสิบ
โลเจ็ดสิบพันเนาะ โอ้ยน่าแซ่บปลากดยังใหม่ๆสดๆอยู่พี่น้อง ตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง ทุกทุกเช้าก็จะมีตลาด ตัวนี้เนาะ ถือว่ามีทุกวันทุกเช้าเลย ตอนนี้ยังเช้าเกิน ก็เลยว่าคนขายคนซื้อก็ยังบ่หลายปานใดเถอะเนาะ ปลาแห้ง อย่าดูด <laughs>
หมอ หมอ เปิดไปด้วยพอบุญนี้จันหายเด้อเนาะ เออบุญน้ำกันเด้อ สาธุเอาเลยเอาฝากเขาบ่ได้ไปเด้อ นี่มันถือขนมไปใส่บาตร
ก็ขึ้นกับฤดูกาลเนาะตลาดนี้บางครั้งก็จะมีปลาหลายหลายเพราะว่าเขตลาวใต้นี่ อาจจะมีปลาหลายอยู่แล้วเนาะมันเป็นเกาะเป็นดอน ดอนโค้งพี่น้อง ฤดูกาลนี้ก็จะบ่มีผักมีสีใบไล่ปานใดเพราะว่าเป็นฤดูแล้งพี่น้อง
ตั้งเฮ็ดเป็นแต่สั่ง
ดีแกแต่ว่ามันแข็งมือเหรอ
ซี้น ซี้นงัว ซี้นควาย
ตีนงัวตีนหมู
ซี้นงัว
ตัวนี้หมูตัวนี้งัว
ซี้นหมู หมูโลเท่าใดแล้วหมูนี่
หมูนี่โลแปดสิบ ตีนงัวโลแสนซ่า
โลแสนซาวเนาะ แปดสิบกับแสนซาว
จัน ฮะ ปกติหาปลาโอ๊ตมึงอ่ะมันรักแก ไปวันปีจะวะ เอาไว้ก็เลือเท่าไหร่
โต๊ะก็ยังบ่เต็มเทื่อเนาะ คนอาจจะบ่มาหมดเทื่อพี่น้อง ผู้ที่ว่าขายเครื่องขายของก็ได้ แม่ค้าชาวขายมายังบ่ทันครบ หรือว่ามื้อนี้ตั้งบ่มีหลายเนาะ
ไม่มีไม่มี นี่ข้างกูต้องไปตองกุ้งเนี่ยมึง สามถุงสิบ
ปลาอิหยังดำคือลือ ปลาเพี้ย โอ้ย น่าแซ่บเนาะ ปลาเพี้ย ปลาเพี้ยพี่น้อง
ไปจีโอ้มันจิ้วเลยเลย มาจังสิจ่ายวะ มาจังสิจ่าย
ปิ้งส้ม
อุ่นใจละ ยัง แม่น
หอยแซ่บๆห้าอ่อนๆหอยก็มี
นี่หยังอันนี้
ในมะขาม
ในมะขาม
โดยมะขามตก้
โอ
ซื้อซอยแหน่ถ้วยหาพันมามากินยามเช้านี่มา
เบิ่งบ่เคยกินจักเทื่อก็ได้
เสียบางที
เอาห้าพันลองเบิ่ง
โดย
คือซอยในต้น คือซอยในที่บักลาม
หอยใหญ่
ซอยอยู่ไส สิบพัน
ข้าวหลามนี่บังเท่าใดบักข้าวหลามนี่
บางใหญ่หันสิบห้า
บังน้อยเด้
มัดสิบมัดสิบบางหน่อยบ่
อ่า
หกพัน
หกพัน
แมน
อันนี้สองอันสิบพันบ่
แมนแมน
เอาเอานี่ไล่ออก
ไล่ออกให้เราหา
สิบพัน <laughs>
เอาตัวไหนเด้
เอาแต่อันนี้แหละสิบพันแม่นบ่
คารามใส่อันนี้ติ
อันนี้มันสิบพันบ่นี่
แมนแมน
อ่าแม่นแล้วซะนะบ่ใส่บ่ใส่ถุงก็ได้
บ่ใส่บ่
บ่
เราบ่ใส่
ทงเท่าใด
ตลาดเช้าเมืองโขงพี่น้อง มีทุกทุกเช้าเนาะก็แล้วแต่ฤดูกาลบางฤดูกาลก็มีของแปลกๆ มีปูมีปลาโดยเฉพาะปลาเนาะเขตนี้ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีปลาหลายโอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปต่อไปสบายดีพี่น้อง